อยากให้ทุกคนมาเห็นแบบเบานัดจริงๆนะครับ แลนด์มาร์คชื่อดังแลนด์มาร์คสุดฮอตของกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้ก็ ถ่ายทำแบบซูมสามเท่านะครับดอนพูนเห็นไกลๆก็คือใบหยกนะครับใบหยกครับนี่ พวกโรงแรมรูปทรงก็สวยงามครับรูปทรงก็แปลกตาไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละตึกนี่ครับ โอ้โห คลิปนี้ก็ขอจัดให้ เอฟ ซี ครับที่อยากเห็น อยากเห็นตึกสูงใหญ่โตแบบชัดๆแบบซูมชัดๆนะครับ โอ้โห ถ้ามายืนตรงนี้ไม่อยาก ไม่อยากเชื่อเลยว่าตรงนี้คือกรุงเทพมหานครนะครับทุกคน เหมือนเมืองนอกเมืองนามากครับ โอ้โห วันนี้ก็เต็มไปด้วย นักท่องเที่ยวครับนี่บ่าวฝรั่งก็มาครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้เบานัทจะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมตรงนี้นะครับ คลิปนี้ความตั้งใจก็จะพาทุกคนมาดูตึกสูงตรงหน้านี้ครับตามที่ เอฟ ซี เรียกร้องมาเนาะ นี่คือสวนดุสิตอรุณนะครับสวนดุสิตอรุณเป็นสวนลอยฟ้าชื่อดังนะครับนี่คนเต็มครับมาหาถ่ายรูปในช่วงค่ำๆยามเย็นๆนะครับ ด้านพูนก็เป็นรังนกครับคนก็หลายครับ มาบ่อยก็ห้ามเบื่อได้ทุกคนมาบ่อยก็ห้ามเบื่อนะครับ โอ้โหยังร้อนแรงยังร้อนแรงนะครับ ด้านล่างคนเต็มครับนี่ทุกคนเป็นสวนลอยฟ้าชื่อดังมากครับออกแบบ ได้อย่างขั้นเทพนะครับ มีพื้นที่มีเนื้อที่ เจ็ดไร่กว่านะครับด้านพูนก็จะเป็นแยกสารแดงขวามือก็เป็นหน้าสวนลุมพินี ตรงไป ก็จะเป็นสี่แยกราชประสงค์ไปทางสยามพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ด้านนี้เป็นสวนลุมพินีด้านพูนก็จะเป็นสวนเบญจกิติ ไปทาง อโศกมนตรีสี่แยกอโศกนะครับ โอ้เนาะ คลิปนี้ความตั้งใจก็คือ อยากจะมาถ่ายทำวิวแบบซูมชัดๆให้ เอฟ ซี ชมตามที่ เอฟ ซี เรียกร้องมาเนาะ วันนี้ก็ จัดให้ตามคำขอครับ นี่ครับ
Vabbè, allora stamattina la guardo dopo.
แต่ก็จะไม่ขอ พูดมากไม่ขอไปทั่วเด้อเพราะว่ามาบ่อยแล้ว มาบ่อยแล้วมานับครั้งไม่ได้ครับ <laughs> มานับครั้งไม่ได้คนถ่ายคลิปก็จำไม่ได้ว่ามากี่ครั้ง <laughs> จำไม่ได้เลยว่ามากี่ครั้งนะครับ นี่ตรงหน้าของทุกคนก็จะเป็นรูปพาร์คก็จะเป็นร้านอาหารเป็นที่นั่งดื่มที่นั่งชิลๆนั่งทานข้าวนะครับ ก็ขอเชิญทุกคนนะครับ ขอเชิญมานั่งทานข้าวมานั่งชมวิวนะครับตรงรูปพาร์คเปิดแล้วนะครับเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ นี่ด้านตรงหน้าของทุกคนก็จะเป็นที่มานั่งรับลมชมวิวครับ ตรงหน้าครับเป็นที่รับลมชมวิวนะครับ วันนี้ลมเย็นมากวันนี้ วันนี้คือวันเสาร์ที่ วันเสาร์ที่สามเนาะวันนี้วันเสาร์ที่สาม มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ หวังว่าคงจำวันที่ไม่ผิดนะ วันเสาร์ที่สาม <laughs> ใช่บ่เนาะวันนี้ วันเสาร์ที่สองหรือวันเสาร์ที่สาม <laughs> <laughs> ถ่ายคลิปก็ลืมวันครับลืมวันที่ครับ ถ่ายคลิปอย่างเดียวไม่เคยจำวันที่ <laughs> วันนี้ก็วันเสาร์ที่สามเนาะวันเสาร์ที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ปีสองพันยี่สิบหกนะครับนี่ทุกคนงามงามครับ โอ้โห สวยจริงๆอยากให้ เอฟ ซี มาเห็นเนาะก็ ต้องขอเชิญอีกครั้งเด้อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ไม่เคยมาถ้ามากรุงเทพมหานครก็ขอเชิญให้มาที่สวนลอยฟ้าดุสิตอรุณนะครับอยู่ใกล้กับ สี่แยกศาลาแดงอยู่ตรงข้ามกับสวนลุมพินีนะครับ ถ้ามาก็ขอให้มาด้วย บี ที เอส นะครับมาที่ศาลาแดงใช้ทางออกห้านะครับ หรือว่ามาด้วย เอ็ม อาร์ ที ก็ใช้ทางออกสองมาที่สีลม ให้ใช้ทางออกสองนะครับ ไป เดินต่อเดินต่อครับทุกคน นี่บ่าวฝรั่งเพิ่นก็มาถ่ายคลิปครับนี่ครับ ตอนนี้ในกรุงเทพมหานครนี่เนาะเต็มไปด้วยยูทูบเบอร์ครับ เพราะว่ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็นำมือถือนำกล้องมาถ่ายรูปถ่ายคลิปเอาไปลงโซเชียลเนาะ มาเที่ยวแล้วก็หาเงินไปด้วยนะครับ <laughs> เงินในอากาศนะครับ ต่างคนก็ต่างขวาเงินในอากาศเนาะยุคโซเชียล โซเชียลหรือว่า โซเชียลป่ะครับ โซเชียลเนาะ ยุคโซเชียลครับ โอ้ยพูดยาก ภาษาไทยดีครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับทุกคนเต็มครับยิ่งข้ามยิ่งมาครับนี่ครับ โอ้โหมาคลิปก่อนคนก็เต็มครับคนก็หลาย แต่ เอฟ ซี บอกว่าห้ามพูดว่าคนหลายเดี๋ยวเขารู้ว่าเรามาจากที่ไหน <laughs> ต้องบอกว่าคนเยอะ <laughs> นี่ครับ วันนี้คนก็เยอะครับนี่ครับตรงหน้าเป็นรูปพาครับเป็นที่นั่งดื่มนั่งทานข้าวนั่งชิลๆนะครับอยู่ที่ ฟอร์ซิก ชั้นหกครับ ฟอร์ซิก ชั้นหก บางคนก็พาน้องหมามาเล่นครับด้านพูนจะเป็นออดอกพาครับเป็นดอกพา วันนี้ไม่เปิดน้ำพุวันนี้ สวนลอยฟ้านี่ก็เปิดตัวเมื่อวันที่สามกันยายนครับสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับถึงวันนี้ก็ สี่เดือนเต็มครับ วันนี้วันที่สามเนาะสามมกราคมก็สี่เดือนเต็มครับวันนี้ ถ้าจำวันที่ไม่ผิดนะครับ <laughs> นี่ครับตรงหน้าเป็นดอกพาครับ มาบ่อยก็ห้ามเบื่อนะครับวนไปวนมาที่เดิมๆเนาะ บางครั้ง เอฟ ซี เรียกร้องมาก็มาถ่ายทำคลิปให้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นคนใจง่าย <laughs> เป็นคนใจง่าย แต่ รักเดียวใจเดียวนะครับ มันเกี่ยวอะไรกับการถ่ายคลิปเนาะ <laughs> นี่อันนี้เป็นอุโมงค์ไฟแต่ก็ยังไม่เปิดไฟครับ โอเคคลิปนี้ก็จะไม่ยาวคลิปนี้ก็เอาแบบสั้นๆคลิปนี้ก็เอาแบบสั้นๆจะไม่ให้เกิน สิบห้านาที รวมทั้งคลิปนี้ก็ถ่ายทำแบบ โฟร์ เค ครับคลิปนี้ เปลืองแบตเนาะถ่ายทำแบบ โฟร์ เค เปลืองแบบ เปลือง memory แต่ก็เพื่อ เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี ฮักแพงก็ต้องถ่ายทำแบบ โฟร์ เค ให้ชมครับ โดยใช้มือถือ Samsung นะครับ ไม่ใช่ iPhone เด้อ
เราต้องลอดอุโมงค์แล้ว
นี่ดุสิต เซ็นทรัลพาร์คดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนี่ครับ โอ้นี่ครับอ๋อนึกว่าอะไร นึกว่าป้ายอะไร นี่ด้านนี้ก็จะเห็นรังนก Nest Bird Bird Nest เนาะต้องอ่านว่า Bird Nest นะครับเป็นรังนกครับนี่ทุกคน เป็น Bird Nest นะครับตรงนี้ ถ้าใครมาก็ต้องขอเชิญครับขอเชิญมาถ่ายรูปอยู่ที่ Bird Nest ครับนี่ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับมาถ่ายรูปอยู่ที่ Bird Nest นี่ครับ กำลังร้อนแรงแต่เสียอย่างเดียวถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากดูสาวจีนสาวหมวยสาวเกาหลีญี่ปุ่นตรงนี้จะไม่ค่อยมีตรงนี้จะมีแต่หนุ่มตีหนุ่มเกาหลีหนุ่มญี่ปุ่น <laughs> สาวจีนจะไม่ค่อยมีถ้าสาวจีนเนาะสาวหมวยจะไปแถวหน้าห้าง เอ็ม บี เค ไปแถวประตูนกยูงไปแถวทรงวาดนะครับ ตรงนี้ก็มีแต่ผู้บ่าวครับ <laughs> บ่าวตีบ่าวฝรั่งสาวฝรั่ง <laughs> ต้นไม้ก็เป็นไม้ไทยเนาะเป็นไม้ไทยเป็นไม้เมืองร้อนนะครับ นี่ครับเป็นต้นตะแบก มีอันนี้ก็ขายต้นหมากเนาะนี่ครับขายต้นหมากนะครับ วันนี้ก็ไม่ขอเดินทั่วนะครับวันนี้วันนี้ตั้งใจจะพามาชมตึกตรงหน้านะครับ ไป เรามากล่าวลากันตรงนี้ครับเดี๋ยวคลิปยาว
โทฟุครับ
เสียงการร้องกากาก นี่ทุกคนเป็นที่นั่งดื่มนั่งชิลๆนะครับ นี่ครับเป็นที่นั่งดื่มรูปพาครับ ตรง roof park นี้เราก็สามารถพาน้องหมามานั่งได้นะครับมานั่งดื่มมานั่งทานข้าวแล้วก็อุ้มน้องหมามาได้นะครับก็ไม่ได้ห้ามนะครับ ตรง roof park ชั้นหกนี่ครับ นี่ด้านนี้ก็จะเป็นแยกสารแดงนี่ครับ เป็นแยกสารแดงนะครับทุกคน หน้าสวนลุมก็เปิดน้ำพุแล้วครับ โอ้โห ไม่ทราบว่า เอฟ ซี ชอบหรือเปล่าเนาะถ่ายทำแบบ โฟร์ เค ดีครับถ่ายทำแบบ โฟร์ เค ชอบหรือเปล่าเนาะ แต่ก็จะไม่ขอถ่ายทำบ่อยเด้อเพราะว่า <laughs> เปลืองแบต เปลืองเมมนะครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับนี่ roof park เปิดแล้วเปิดแล้วมีที่นั่งดื่มนะครับ รับลมชมวิวนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมมาที่เดิมๆหวังว่าจะไม่เบื่อกันเด้อ <laughs> ต่อไปต้องขอตัวนะครับขอตัวไปตัดต่อคลิปนี้กะว่าจะลงวันนี้ครับวันนี้ก็คือวันเสาร์วันเสาร์ที่สาม มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเก้านะครับ ต้องคิดก่อนพูดเนาะเพราะว่าสับสนระหว่างหกสิบแปดกับหกสิบเก้าเพราะว่าเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเนาะ <laughs> โอ้โห ตึกสูงตึกสูง ก็มี เอฟ ซี เข้ามาถามว่าทำไมตรงนี้ไม่จุดพลุ บ่าวนัทก็ไม่มีคำตอบให้เด้อ <laughs> ปีใหม่เขาดาวตรงนี้ทำไมไม่จุดพลุบอกว่าตรงนี้ถ้าจุดพลุจะว้าวมากนะครับ ก็ไม่รู้เส้นกัน <laughs> ว่าทำไมตรงหน้านี้ไม่มีการจุดพลุเนาะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมด้านพูนก็คือ One Bangkok One Bangkok ก็เป็นโครงการแสนล้านครับทุกคนครับ โอเคเนาะเดี๋ยวพูดต่อ <laughs> เดี๋ยวคลิปจะยาวบ๊ายบายก็ขอกล่าวคำว่า Happy New Year อีกครั้งหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะผ่านมาแล้วเนาะก็ขอ Happy New Year นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขความเจริญเด้อร่างกายแข็งแรงเนาะ เดินทางไปไหนก็ขอให้มีความแคล้วคลาดปลอดภัยอายุวันโน สุขังพลังเนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็ขอให้เป็นล่มโพล่มใส ไปนานๆนะครับ บ๊ายบาย โอ้โห สุขใจจริงๆ so beautiful.